เย็นนะทุกคนที่กังวลเรื่องภาษีที่เขาไว้ยื่นทุกคนในปี 2570 การยื่นภาษีไม่ใช่การจ่าย ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่ยื่นภาษีมันจะต้องจ่ายนะคะ บางคนรายได้ 8-9 แสนไม่ต้องจ่ายสักกระบาทเลยก็มี จริงๆ แล้วการยื่นภาษีมันคือการแสดงรายได้ว่าใครมีรายได้มากใครมีรายได้น้อยใครมีรายได้เท่าไหร่รายได้น้อยก็จะได้รับสิทธิสวัสดิการใครมีรายได้มากนะคะ ก็จะจ่ายภาษีตามขั้นบันได มันก็ยังมีตัวเลขรายได้ที่รัฐเขายกเว้นไม่เก็บภาษีอยู่พี่ไก่แค่มองว่าระบบภาษีแบบนี้มันยังไม่พร้อมสำหรับในประเทศไทยเราเพราะคนส่วนใหญ่ขาดความรู้ขาดความเข้าใจพอโดนเรียกโดนตรวจก็มักจะเจอแต่ค่าปรับจนคนขยาดกับการที่จะไปยื่นภาษี เพราะไม่ค่อยมีใครให้ความรู้ไงเรียกตรวจเรียกปรับแล้วก็จับอย่างเดียว และมีหลายคนบ่นให้ฟังเวลาเจ้าหน้าที่สรรพากรเขาอธิบายนู่นนี่นั่นเขามักจะใช้ศัพท์ทางราชการ ซึ่งมันฟังแล้วเข้าใจยากเหมือนเป็นภาษาเทพอะเนาะต้องมาแปลอีกทีนึงสรุปว่าอย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปแล้วกันนะคะ เราจำเป็นที่จะต้องวางแผนแล้วก็เตรียมตัวเครียดกันเกินไปค่ะ ถ้าเรายังจัดว่าอยู่ในกลุ่มที่มีรายได้น้อยอยู่ก็ไม่ต้องกังวล แล้วใครที่ควรวิตกกังวลรู้ไหมคนที่หลบหนีเลี่ยงภาษีอยู่รู้ตัวว่ามีรายได้เยอะแต่ไม่เคยยื่นเลยกลัวจะโดนเรียกตรวจกลัวจะโดนเรียกสอบ ตรงนี้จริงๆมันก็เป็นธรรมเกิดความเท่าเทียมกับคนที่เขายื่นและเขาจ่ายภาษี และเขาแบกภาษีของคนทั้งประเทศอยู่เช่นมนุษย์เงินเดือนเป็นต้น คนยื่นภาษีจ่ายภาษีนะคะ ไม่ถึงครึ่งหนึ่งของประเทศ มันยังมีรายได้ที่อยู่นอกระบบ รอดูในปี 2570 นะคะ แต่ตอนนี้เราได้ข้อมูลมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นเราก็เตรียมตัวกันค่ะ หน้าที่พลเมืองนะคะ คือการยื่นแบบแสดงรายได้ จ่ายไม่จ่ายขึ้นอยู่กับรายได้ การยื่นไม่ใช่การจ่าย ยืนยันอีกครั้งหนึ่งค่ะ